จังหวะนั้นพอโดนนำไปก่อนคิดยังไงตอนนั้น
ใช่ทีโอทีเขาเขาเล่นดีเขาเล่นดี defense มากมากมากครับ เขานับเอเดินเดินหนึ่งศูนย์นะแบบต้องเล่นต้องเล่นยากกว่าแบบ กลับมาเสมอดีใจมาก
อืมจังหวะนั้นฟาวไหม
อ๋อไม่ฟาวไม่ฟาวพี่มีมีหลายคนนะไม่ฟาวไม่โดนใครเลยไม่ฟาว
อืม อืมครับทีนี้เราไม่สามารถชนะได้ยังไม่ได้เป็นแชมป์วันนี้เสียใจไหม
ใช่เสียใจที่วันนี้ชลบุรีแพ้เสียใจมากครับ but ไม่เป็นไรก็เสมอน่าจะวันอาทิตย์หน้าถ้าชนะ แน่นอนจบแล้ว
เหนื่อยอีกหนึ่งเกม
ใช่มีอีกหนึ่งเกม
ฝากอะไรถึงกองเชียร์
โอ้ขอบคุณมากครับกองเชียร์วันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรก็ต้องมา วันอาทิตย์เต็มเต็มสนามเลยวันอาทิตย์แน่นอนเลย
Yeah, we feel sorry that we not yet complete to to win the title today.
Yeah, I feel sorry, but you know, we gave everything and we, we missed some luck today, but I mean, uh, we still can be champion in, uh, in our home, so I think it would be <laughs> very nice if we do that. But uh, we give everything today, so uh, you know, yeah, we cannot do nothing about it. We give everything. You see, everybody's dead, so we uh, just have delayed the, the celebration.
ครับ ก็ วันนี้นะครับก็รู้สึก ก็ผิดหวังนิดนึงนะครับที่ไม่ได้แชมป์เลยนะครับ แต่ว่าทุกนักเตะทุกคนเนี่ยได้โชว์ฟอร์มมาได้ยอดเยี่ยมมากครับสู้กันทุกคนเลยนะครับ พยายามเต็มที่สุดแล้วนะครับ ทุกคนวิ่งกันเต็มที่ดูได้ในสนามทุกคนเหนื่อยกันมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรกลับไปชาคว้าแชมป์ในบ้านดีกว่านะครับ และ
But I want to thank everybody for coming today.
ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเชียร์วันนี้
So
ก็คิดว่าการฉลองแชมป์ก็แค่เลื่อนไปนิดหน่อยครับครับ
โอเค thank you วันนี้เราเห็นนะครับ อย่าท้อเราเห็นว่าทุกคนทุ่มเทเพื่อชัยชนะเพื่อแชมป์ในวันนี้แล้วนะฮะ อย่าอย่าเพิ่งก้มหน้าแต่ เหนื่อย
เสียดายครับ
เออ
เสียดายที่เราไม่ ไม่ไม่ไม่จบในแมตช์นี้
อืม
ครับ
ก็เราเหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าเล่นเกือบสี่สิบนาทีนะไม่เป็นไร
ก็นั่นแหละครับจังหวะจังหวะของเกมมันก็ทำให้เหนื่อยมากขึ้น แต่ว่าเราก็มีโอกาสที่ดีที่จะที่จะชนะเขาได้แต่ว่า แต่ว่าเราพลาดไปวันนี้ครับ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงแค่เลื่อนการฉลองแชมป์ไปเป็นวันอาทิตย์เนาะวันนั้นมากันได้เยอะๆนะ
ครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นครับก็ เป็นไปได้ก็แมตช์หน้าอยากให้อยากให้จบอยากให้อยากให้ได้แชมป์แล้วครับก็ชวนแฟนบอลมาเยอะครับมามาช่วยมาช่วยเยอะแมตช์สุดท้ายในบ้านเราแล้วด้วย แล้วก็ ต้องให้ได้แล้วครับจังหวะนั้นครับแชมป์
ต้องได้นะ นะแล้วจะเป็นคนที่ได้แชมป์กี่ครั้งนะสามถ้วยสามสามปี
ครับ ก็หวังว่าอย่างนั้นครับผม
เวลาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะการที่มาเจอทีโอทีแล้วทีมช่วงนี้เขาพีคมากๆกับการที่เราจะเอาชนะโดยที่เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่า
ก็ต้องชมสปิริตของเราหลังจากเราเสียประตูนะครับ
อืม
ต้องยอมรับว่าเล่นยากจริง
อืม
นะครับก็ทีมเขาเล่นไปด้วยแท็กติกในการเล่นของเรา แบบ เรามาเพื่อสามแต้ม แต่หลังจากโดนมาหนึ่งประตูการเสมอก็ ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายเราต้องการอีกหนึ่งแต้มก็เลื่อนการฉลองแชมป์ไปอยู่ในบ้านเพราะว่านักเตะทุกคนจะพยายามมุ่งมั่นไปเพื่อเอาสามแต้มมาได้ในบ้านนะครับจริงๆแล้ว หนึ่งแต้มก็เพียงพอสำหรับการเป็นแชมป์นะครับแต่
ครับ
ความสุขทุกคนครับเรานักเตะทุกคนก็ต้องฝากผมขอโทษแฟนบอลด้วย เพราะว่า ทุกคนต่างมุ่งมั่นว่าจะเอาชนะในนัดนี้นะครับแต่ผมว่า กลับไปที่บ้านอยู่คนเข้ามาเต็มสนามครับ
จริงๆแล้วถึงแม้ว่าวันเสาร์ชลบุรีจะเตะก่อน แล้วถ้าเกิดชลบุรีไม่ชนะเราจะเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันชัยนาทเราก็จะใส่เกินร้อยใช่ไหมครับ
คือการประเมินผลงานผลการแข่งขันของคู่แข่งเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่เราให้ความสำคัญกับแมตช์ของเราเองมากกว่านะครับก็คงต้องดูผมก็เชื่อว่าชลบุรีเขามีโอกาสอีกเรื่องหนึ่งที่จะขยับตาม เเขาคงทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นเกมเขาแล้วก็ลุ้นเกมเราการที่ จะสนใจชลบุรีแล้วไม่เอาแต้มเลยในบ้านไม่ใช่วิสัยของความเป็นทีม เอส ซี จี Muangthong United
ครับ
เราต้องการแต้มเราต้องการแต้มในบ้านของเราเราเชื่อว่า ไม่ว่าผลคู่ชลบุรีจะออกมายังไงเราต้องการสามแต้มเต็มในบ้านเราครับ